สวัสดีนะทุกคน นิกกี้ไปถึงเกาหลีแล้วนะ พอไปถึงก็เข้าที่พักเลยนะทุกคน แล้วคุณเขาก็คือแยกกับไอซ์กับวาลิสด้วยนะทุกคน คือไปคนเดียว แต่จริงๆก็ไม่ใช่คนเดียวซะทีเดียวนะทุกคน เพราะว่าคุณเขานัดเจอกับพี่ท็อป ฟ้า ยูดิง แล้วก็เพื่อนอีกคนด้วย ตอนเย็นก็มีแวะไปทานข้าวด้วยกันด้วย แล้วก็หลังจากนั้นก็คงไปเที่ยวลั้นลาตามภาษาเพื่อนๆ
그래도 만약 너를 만나면 눈물 차올라. 바보 같은 난 아무 말 못해. 말해줘 Merry Merry Christmas.
Thank you.
ส่วนอันนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราไปฟังในไลฟ์ของบิมบิม คุณเขามีเข้าจอยตอนท้ายๆด้วย แล้วหลังจากนั้นก็ลงไปคอกันนะทุกคน
ลุงเป็นไง เที่ยวอยู่ค่ะ เที่ยวอยู่กับฟ้า เที่ยวกันยับไม่ต้องห่วง เป็นสายเที่ยว รู้จักกับพี่ฟ้าท็อปพี่ท็อปไหมรู้ค่ะ ลุงอาจจะหลับแล้วแหละอะไรทุกคนฟ้ายังถ่ายส่งหน้าลุงมาให้ดูอยู่เลย <laughs> อยู่ในผับนู่น รู้จักแฟนพี่ท็อปด้วยเหรอ ก็แฟนพี่ท็อปเพื่อนหนูไง
ฮัลโหล
โอ้โห
โห
ทำไมกลับเร็วอ่ะนี่กี่โมง
ฮะ
ที่เกาหลีกี่โมงแล้ว เอาพูดไม่รู้เรื่องแล้ว เมาเมา
ไม่ไม่เมาเลยเพิ่งถึงห้องอ๋อบิบิมเดี๋ยวค่อยโทรหาเองดีกว่า
พูดทำไม เดี๋ยวเขาก็ตัดไปแล้วว่าข้างรักอะไรอีกอะโอเคบ๊ายบายโอเคทุกคน เมื่อกี้ไม่มีอะไรนะคะ พี่นิกกี้แค่เมา ทุกคนทำเป็นปล่อยผ่านไป เมื่อกี้มันเป็นแค่แบบปั่นนะคะ โอเค หนูไม่พูดดีกว่าแก้ตัวไปก็ดูแย่อะ แม่ที่ทุกคนบอกว่าลงลงลงตอนแรกบอกว่าให้รอก่อนนะ โอเคได้ค่ะ บ๊ายบายทุกคน ฝันดีนะคะ